เลยไหนมีไอ้กุยตัวไหนอยากจะมีเรื่องกับนนทกอีก ตายซะไอ้ล้างตีน นั่นก็เรียงแถวมาให้นนทกกระทืบ ไม่ต้องรีบในนรกมีที่สำหรับพวกมึงทุกตัวโอ้ยโอ้
ไอ้เจี๊ยบใครให้แกมานอนในเวลาทำงานวะ เขาไม่ได้นอนเขาตายแล้ว ไม่ใช่ข้ออ้าง ทุกคนอยู่ทำงานไม่ต้องกลับบ้านจนกว่าไอ้เจี๊ยบจะตื่นฮัลโหลมียักษ์สติแตกบุกบ้านผมฮัลโหลได้ยินไหม
โอเคเสร็จแล้วไปกันเถอะมนโท แต่พวกเขาทำ พวกเขาเรียกลงกา protection คุณเล่นกับเราหนึ่งคน คุณเล่นกับเราทุกคน ทศกัณฐ์จงเจริญ
ตอนนี้น่า
ใครคือสุดยอดของโลก ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ จะกลายเป็นสุดยอดแล้ว <laughs> โทษทีนนทกชอบลืม ทศกัณฐ์ ว้าวว้าวแก้วแตกมนโทเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรเหรอฉันจะบอกให้ว่าฉันเป็นอะไร
โอ้
พวกเราถูกโจมตี